รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ อ่ะวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ ยังมีเรื่องดีๆมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงสัก 4-5 วันที่ผ่านมานะคะ ก็คือช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมนะมันก็มีงานอยู่งานหนึ่งนะคะที่เรียกว่างาน GC Sustainable Living Symposium 2023 We Are Gen Z ครั้งที่ 4 นะคะ ที่เขาไปจัดกันที่ พารากอน อันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยดิฉันก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานมานะคะได้เห็นอะไรตื่นตาตื่นใจค่อนข้างเยอะแยะมากมายและเห็นกระแสตื่นตัวนะคะของคนในวงการพลังงานในวงการปิโตรเคมีในการที่จะลุกขึ้นมาเดินหน้านะคะทำตัวเองเป็น Gen S Gen S คืออะไร Gen S คือ Generation Sustainability โอ้โห เป็นไงคุณ คือที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห เราได้ยิน Gen Y Gen X ใช่ไหมคะ Baby Boom อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเราได้ยิน Generation Sustainability นะคะ Gen S ขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งคุณคงกระพันธ์อินทราแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC เนี่ย ก็ พูดถึงงาน GC Sustainable Living Symposium 2023 We Are Gen S ครั้งที่ 4 เนี่ย บอกว่ามันเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญเลยนะของ Gen S นะคะ ก็คือคน Gen ใหม่หัวใจยั่งยืน เพื่อที่จะร่วมลงมือในการแก้ปัญหาเร่งด่วนของโลก แล้วก็ส่งต่อที่สุดแรงบันดาลใจการใช้ชีวิตในแบบ Sustainable Living นะคะ ก็มี 40 สุดยอดผู้บริหาร ที่มาเข้าร่วมงานนี้ แล้วยังมีไอดอลคน Gen S นะคะ จากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่ฉันเห็นหลายท่านเลย ที่เห็นชัดๆเลยน้องเต้ยจรินพรเนี่ยก็มานะคะ คือมากันเนี่ยมาร่วมกันในการส่งต่อแนวคิดสู่แนวทางปฏิบัติจริงที่เป็นประโยชน์ในการเปลี่ยนผ่านจากสภาวะโลกร้อนนะที่กำลังเข้าสู่วิกฤตโลกเดือดให้เป็นโลกที่ดีขึ้นนะตอนนี้เราเรียกไม่เรียกโลกร้อนแล้วนะเราเรียกโลกเดือดแล้วนะ <laughs> เริ่มจะสุกแล้วนะคะ คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยน้อยกว่า 1% นะเมื่อเทียบกับปริมาณก๊าซเรือนกระจกของทั้งโลก แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน10ประเทศของโลกนะที่จะได้รับผลกระทบสูงสุด คือเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยมากนะ ไม่เกิน 1% แต่กลับเป็น1ใน10ของประเทศของโลกที่ได้รับผลกระทบสูงสุด เพราะอะไรล่ะเราอยู่ในตรงกลางเส้นศูนย์สูตรนะคะตรงกลางเลยเห็นไหมเราอยู่ระหว่างกลางเส้นศูนย์สูตร เพราะฉะนั้นนะตรงแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันจะร้อนนะคะเราติดทะเล คือเอาง่ายๆว่าอากาศร้อนขึ้นเนื่องจากแล้วเรามีทะเลล่ะเราเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศตั้งแต่ภาคตะวันออกไปจนจรดภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกเนี่ย น้ำทะเลนะคะน้ำทะเลมันก็จะเพิ่มขึ้นนะเขาเรียกว่าน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นนะเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยก็น่ากลัวเพราะฉะนั้น GC เองเนี่ยในฐานะองค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืนมายาวนานเลยนะก็เล็งเห็น2แนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะเป็นทางออกเร่งด่วนให้กับโลกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Energy Transition นะคะก็คือการปรับจากการใช้พลังงานแบบฟอสซิล ก้าวสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น และก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือ Circular and Bio-based Economy ซึ่งเกี่ยวข้องกับการ Reduce Reuse แล้วก็ Recycle เนี่ยคือการปรับมาใช้ในการทำการเกษตรแบบคาร์บอนต่ำนะคะ ก็คือเอาน้ำกลับมาลดใหม่ เอาอะไรกลับมาลดใหม่นะคะ ปุ๋ยเปยอะไรอย่างเงี้ย เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะ เราจะทำทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่คนให้ความสนใจมากพอสมควรทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะบริษัทต่างๆ โอ้โห ตอนนี้ผู้บริหารก็เข้ามาร่วมกันเยอะแยะมากมาย ดาราเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยก็เข้ามา เพราะทุกคนอยากเป็นคน Gen 4คน Gen S ไงนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนโอ้โหพอบอกว่าเป็น Generation X Generation Y หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ละ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมาเป็น Gen S แล้วนะคะ Generation Sustainability นะคะอ่ะ อีกหนึ่งงานนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ จังหวัดลำปางเขาร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่ากฟผ.เนี่ยเขาเตรียมเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะ มาแล้วกับงานยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 19 หรือว่าแม่เมาะเฟสติวัลนั่นเองนะคะ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จังหวัดลำปางร่วมกับกฟผ.และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เนี่ยเขาเชิญชวนเลยนะ เตรียมรับลมหนาวในงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 19 สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข Happiness in the Air นะคะ ก็จุดเช็คอินยอดฮิตนะ อย่างทุ่งบัวตองเนี่ยก็บานในหน้าหนาวนะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยบานเต็มดอยทีเดียวไปดูได้ที่แม่เมาะนะคะ พื้นที่เนี่ย200 ไร่ทีเดียวนะคะ ก็ทุ่งดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์สกีวอล์กนะ หอชมวิวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปแบบ 360 องศานะคะ บอลลูนขนาดใหญ่เลย โชว์ไฟประดับทั่วพื้นที่นะคะ พร้อมพบกับศิลปินชื่อดังที่จะมาร่วมสร้างความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเอ๊ะจิรากร คุณเบลวริศลา คุณเอิร์ธภัทรวี มินตราอินทิรานะคะ แล้วก็คุณตรีชัยนรงค์คุณปออนบด้วยนะคะ เรายังมีนักแสดงนะ มาจากละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโอมคณิน คุณซีน ภัทราพร แล้วก็คุณมดวิสรุตด้วยนะคะ แล้วในงานเนี่ยยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสไลเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถดอยท้าซิ่ง หลังวัดรหัสลับเนี่ยยามค่ำดูดาว ยามเช้าดูนก โอ้โห อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะ แล้วก็มีแม่เมาะ Dancing Contest 2023 แล้วก็แม่เมาะคราฟต์นะคะร่วมชิมร่วมช็อปใน Coffee and Food Truck 2023 ด้วยนะคะไม่ใช่เป็น มีกาดหมัวบัวตองแล้วก็สินค้าชุมชนโอท็อปด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถแวะชมนิทรรศการแม่เมาะ Green Area เมืองแม่เมาะน่าอยู่แล้วก็มหกรรมมันจะมีนิทรรศการนะ ลีโอนาได ลีโอนาไดคืออะไร มันเป็นสาระน่ารู้นะก็คือเมื่อก่อนน่ะดิฉันชอบ ไปดูพวกแร่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแร่ประเภทนี้เรียกว่าอะไรถ่านหินก็เหมือนกันเพราะว่าที่แม่เมาะเนี่ยเขามีศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะเกี่ยวกับแบบพวกถ่านหินพวกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูกันนิทรรศการลีโอนาไดเนี่ยที่เป็นสาระน่ารู้เนี่ยมันจะน่าสนใจยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเต็มอิ่มความบันเทิงเต็มสูบเลยนะความสนุกและความสุขเนี่ยสุดๆไปเลยนะคะ3วันนะคะ10 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้นะไปกันได้เลยที่กผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ปีนี้นี่ แหมอยากไปจริงๆนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมเพราะว่างานชุมมากๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรไปดูข้อมูลรายละเอียดกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนะคะเข้าไปที่ facebook.com/mae mao festival นะคะหรือว่าใครขี้เกียจเข้า Facebook นะคะโทรไปก็ได้นะสอบถามข้อมูลนะคะ054254054นะคะย้ำอีกที054254054นะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ช่วงนี้นะคะจับตากันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องของราคา LNG ในตลาดโลกนะคะเพราะฉะนั้นมาดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะช่วง สถานการณ์ราคา LNG ในตลาดจอหรือว่า Spot LNG ช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นบอกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะประมาณ 2.334 ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน BTU นะคะมาอยู่ที่ระดับ 15.430 ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน BTU นะคะเพราะว่าปัจจัยก็เดิมๆนะคะที่ผลส่งกระทบเพราะตลาดยังมีความกังวลนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลที่อาจจะบานปลายแล้วก็ส่งผลกระทบต่ออุปทานพลังงานของโลกก็ได้นะคะรวมถึงการเจรจาของสหภาพแรงงานที่โรงงานผลิต LNG จากบริษัทเชฟรอนออสเตรเลียนะคะในโครงการกอร์กอนแล้วก็วิสโตนก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปนะคะ อีกทั้งพยากรณ์อากาศของยุโรปในช่วงสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็คาดว่าอากาศจะหนาวเย็นกว่าปกติด้วยนะคะก็อาจจะมีการดึงก๊าซใน storage เนี่ยมาใช้ก่อนช่วงฤดูหนาวนะคะ ปิดท้ายกันที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ EEC เนี่ยมี 6 บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วนะคะแต่มูลค่ารวมโอ้โหเงินลงทุนรวมมหาศาลทีเดียว 109,991 ล้านบาท 6 บริษัทรวมกันแสนกว่าล้านนะเกือบ 110,000 ล้านทีเดียวเลยนะคะก็จะมีบริษัท BYD นะคะ BYD ตอนนี้เข้ามาในตลาดเราเยอะมากเลยรถไฟฟ้าใช่ไหมคะผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของจีนนะคะที่เตรียมจัดตั้งศูนย์อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในนิคมอุตสาหกรรม WHA จังหวัดระยองอันนี้เงินลงทุน 17,891 ล้านบาทนะคะแล้วก็อีกหนึ่งบริษัท บริษัท Amazon Fall จำกัดนะเขาร่วมกับ Sony Picture Entertainment นะฮะนี้มาสายบันเทิงเลยลงทุนโครงการธีมพาร์คแล้วก็สวนน้ำ Columbia Picture Aquaverse นะคะในตำบลบางเสร่จังหวัดชลบุรีอันนี้เงินลงทุน 1,000 ล้านบาท อีกหนึ่งบริษัทนะคะ EV Global Inc. ร่วมกับบริษัทศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชนจัดตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมนะกำลังการผลิต 8,000 เมกะวัตต์ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีเงินลงทุน 33,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีบริษัท Horizon Plus จำกัดด้วยก็จัดตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากำลังการผลิต 50,000 คันต่อปีนะคะในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีเงินลงทุนก็ 36,100 ล้านบาทนะคะก็คาดว่าจะก่อสร้างโรงงานแล้วเสร็จในปี 2567 ค่ะ แล้วบริษัทมีอีกหนึ่งบริษัทนะคะบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนบริษัท SAIC Motor CP จำกัดแล้วก็บริษัท MG Sale ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็ร่วมลงทุนโครงการนำร่อง MG Supercharge นะคะในการติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า 5 แห่งในนิคมอุตสาหกรรม WHA ด้วยนะคะและปิดท้ายที่บริษัท Great Wall Motors นะคะลงทุนศูนย์การผลิตเดิมให้เป็นโรงงานอัจฉริยะรองรับการพัฒนารถยนต์และก็เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะคะเขาก็มีเป้าหมายว่าจะผลิตถึง 8,000 คันต่อปีทีเดียวนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดการลงทุนเนี่ย 22,000 ล้านบาทนะคะตอนนี้พื้นที่ EEC ของเรานี่ก็เนื้อหอมทีเดียวนะคะมีคนมาลงทุนแสนกว่าล้านแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีคาดว่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะก่อนจากกันไปติดตามนะคะ www.energytimeonline.com www.thainews-online.com นะคะแล้วก็ YouTube Channel Facebook Fanpage Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน